โอมงชาญติวันนี้วันที่สิบสี่เดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบสาเราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกูๆที่แสนหวานจะมีอุปสรรคในงานรับใช้อย่างแน่นอนในการที่จะเปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นเทพลูกจะต้องอดทนต่อความยากลำบากทั้งหลาย และก็ยังคงอยู่อย่างมั่นหมายในการทำงานรับใช้นี้ลูกจะต้องกลับมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความเมตตาคำถามของเมอรลีในวันนี้อะไรคือสัญ,ญลักษณ์ของผู้ที่อยู่อย่างรู้สึกตัวในชาติสุดท้ายของเขาคำตอบสติปัญญาของเขาจะรู้สึกตัวว่าพวกเขานั้นไม่ได้ ไปที่จะเกิดอีกชาติหนึ่งในโลกนี้หรือว่าพวกเขานั้นจะให้กําเนิดกับคนอื่นๆนี่เป็นโลกของดวงวิญญาณที่เต็มไปได้วยบาปและเราก็ไม่ต้องการมันให้เพิ่มขึ้นอีกต่อไปมันจะต้องถูกทำลายเราจะถอดร่างกายเสื้อผ้าเก่าๆเหล่านี้แล้วก็กลับไปบ้านของเราการละเล่นเดี๋ยวนี้ก็กําลังจะจบ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกให้คงความทราบซึ้งทางจิตปิญยณว่าลูกนั้นมาสู่ตักของพระเจ้าแล้วลูกนั้นต่อมาก็จะไปสู่ตักของเทพให้นำประโยชน์มาให้กับตัวลูกเองและคนอื่นๆจุดที่สองจงตื่นขึ้นมาในอมมลิตเวลาแล้วตรึกดองความรู้ของวาหาสมุทแห่งความรู้ อยู่ในการจดจำของผู้เดียวที่ไม่เจือปนและเลิกสํานึกล่างและมีศรัทธาว่าลูกเป็นดวงวิญญาณพอ่อสาหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นแสดงทุกการกระทําตามระบบด้วยการจดจำจากอมริเวลาจนกระทั่งเวลากลางคืนและขณะเดียวกันมาเป็นตัวแห่งความสําเร็จ ขอให้ลูกนั้นแสดงทุกการกระทำตามระบบด้วยการจดจำจากอมริตเวลาจนกระทั่งเวลากลางคืนและขณะเดียวกันก็มาเป็นตัวแห่งความสำเร็จการกระทำอะไรก็ตามที่ลูกแสดงจากอมริตเวลาจนกระทั่งกลางคืนให้ทำต,ตามระบบเหล่านั้นด้วยการจดจำแล้วทุกการกระทำก็จะอยู่อย่างเต็มไปด้วยความสำเร็จ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งหมดก็คือการมีประสบการณ์กับความสุขเหนือสัมผัสในรูปแบบของผลทันทีลูกลูกจะเคลื่อนไหวไปในคลื่นของความสุขและความสนุกสนานได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาดังนั้นลูกได้รับผลทันทีนี้แล้วลูกก็ยังได้รับผลในอนาคตผลที่ลูกได้รับทันทีในชาติเกิดนี้นั้นยังสูงส่งยิ่งกว่าผลที่ลูกได้รับ ในชาติเกิดอนาคตหลายๆชาติของลูกลูกลูกทำบางสิ่งเดี๋ยวนี้แล้วลูกก็ได้รับผลของมันทันทีในเวลาเดียวกันนี่เรียกว่าผลทันทีคติพจน์ในวันนี้ให้แสดงทุกๆก,การกระทาโดยการพิจารณาตัวลูกเองเป็นเครื่องมือแล้วลูกนั้นก็จะคงอยู่อย่างละวางและมีความลักและไม่มีสํานึกชันใดๆ ให้แสดงทุกๆก,การกระทำพิจารณาตัวลูกเองเป็นเครื่องมือแล้วลูกก็จะคงอยู่อย่างละวางและมีความรักและไม่มีสำนึกฉันใดๆอัจฉะโอมชานติ